สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งเนาะ อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทาง รัฐบาลเวียดนามหรือว่าฮานอยนะคะ พี่น้องจ๋าของสูตรหนึ่งเนาะมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปชมเราก็จะมาสรุปของวันที่ ยี่สิบ กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบ นะคะ มาดูผลกันนะคะ อ่าข้างบนออกหนึ่งหกข้างล่างหกสามเนาะ อ่าซึ่งน้องหวึงก็ไม่มีก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ปกติบนออกเก้าเก้าล่างเจ็ดห้านะคะ หลุดเช่นกันค่ะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างออกหนึ่งหนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่งก็หลุดนะคะ อ่า วี ไอ พี ล่างออกห้าแปดก็เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับแล้วก็ในตารางกำลังวันเนาะ อ่า เข้าคู่เดียวนะคะ วันนี้เข้าตัวกลับด้วยนะพี่น้องจ๋าอ่า ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รอบนี้ไม่เข้าตรงๆเนาะ เข้าแค่คู่เดียวด้วย อ่าสรุปแล้ว แนวทางรัฐบาลเวียดนามสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าเฉพาะ วี ไอ พี ล่างห้าแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มา เดี๋ยวน้องหวึงปรับกล้องก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ค่อยชัดเนาะ อ่าเห็นชัดไหมคะ อ่าเดี๋ยวน้องหวึงจะพยายามเขียนตัวให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ พี่น้องจ๋า มาชมแนวทางกันนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางรัฐบาลเวียดนามนะคะ หรือว่าฮานอยนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นสูตรหนึ่งเนาะ อ่าก่อนจะไปรับชมนะคะ มาฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มีสติในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนี้ก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า เด่น วิ่งรูดนะคะ เด่นวันนี้น้องหวึงก็จะให้ที่ศูนย์กับสองนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์กับสองวิ่งรูดด้วยนะคะ ศูนย์ก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่ามาดูสองกันนะคะ สองก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองหก สองเก้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นตัวที่ชอบให้นะคะพี่น้องจ๋า พร้อมตารางกำลังวันเนาะ อ่ะ ตัวที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าชอบศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็ศูนย์ห้า ส่วนสองนะคะ ชอบสองสอง แล้วก็สองหกนะคะ อ่ะ มาดูตารางกำลังวันกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ มาดูตารางกำลังวันกันนะคะพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็จะมีหก มีสี่ มีศูนย์ แล้วก็มีเก้านะคะ อ่ะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางรัฐบาลเวียดนามนะคะ หรือว่าฮานอยสูตรหนึ่งเนาะ อ่า อันนี้คือสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สาวหวึงพารวย Channel นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ